นั่งตั่งหลวงปู่หมุนฝังตะกรุดเงินทอง ฝังแบบไหนถึงจะแท้ มาเรามาดูกันครับ ครับนี่จะเป็นนั่งตั่งฝังตะกรุดเงินทองของหลวงปู่หมุนนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาให้ทางร้านเราดูได้เลยนะครับ หรือจะเป็นพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นๆ ของหลวงปู่หมุน ทางร้านเราก็รับซื้อรับเช่าไม่จำกัดวงเงิน เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นเกจิคณาจารย์ท่านอื่นที่สากลนิยม ทางร้านเราก็รับซื้อรับเช่าเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพี่อยู่ไม่ไกลมากทางร้านเราก็สามารถเดินทางไปหาได้นะครับ มาเรามาดูกัน ขั้นตอนแรกในการดูนั่งตั่งฝังตะกรุดเงินทอง ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์ของหลวงปู่เป็นหลัก และการฝังต้องฝังจมเข้าไปแบบนี้นะครับ ที่เห็นบางองค์ที่เขาฝังใหม่มาคือเอ่อการฝังจะไม่เรียบร้อย ด้านข้างก็จะเอ่อเนื้อก็จะยุ่ยๆออกมานะครับ เนื้อรอบตะกรุดจะไม่เรียบร้อยนะครับ และเทคนิคในการดูที่สองถ้ามีแบบนี้ฝังเดิมและแท้แน่นอนคือจะมีคราบเขียว เป็นคราบสีผึ้งเขียวๆอยู่ด้านหลัง ที่ทางร้านเราใช้ดูกันนะครับ จะมีเทคนิคในการดูกันก็คือใช้มีสีผึ้งเขียวๆมีทุกองค์นะครับ ที่เคยผ่านมือมาจะมีทุกองค์ คราบสีเขียวของสีผึ้งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ และส่วนใหญ่ถ้าฝังตะกรุดเงินทองจะมีเกศานะครับ องค์นี้ก็จะมีเกศาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านบารมีหลวงปู่หมุนของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ